มีก็ไผสิกล้ากินเขาใส่ยาฆ่าหญ้า อืม นี่แหล้วว่ามันมีคลองก็สิคลองนี่แหละเนาะ คลองนี่แหละ มีน้ำไหมคะ ของนี้ขอดูหน่อย โอ้ยบ่มีน้ำ มีอยู่หน่อยหนึ่ง มึงเสื้อบ่แห้งสาวย่างฮอดในเมืองจากในเมืองมาบ้านได้ สาวย่างจากในเมืองมาบ้าน มากลางคืนมาเห่าน้องสนั่น ที่เราเห็ดปลาเด็กเราก็สิเอานะเอานะปลาในสระนี่แหละเนาะ นี่ก็สระ อันเถียงนาน่ะสงสัยบ่แม่นของลาวบ่
บ่แม่นของเราดอก
อืมมันมีหัวเนาะ มีหัวกั้น
มันน่าสิแบกแบกขึ้นว่านี่เห็นบ่
เออ
คล้ายๆแบบนี้
หม้องเฮาย่างนี่ยันแม่นอยู่ แต่อันนั้นหั้นมันมีหัวกั้นเนาะ
เบิ่งหมูมี่เขาก็ดกดก
อืม เป็นเงินหมดหวะ ต้นกล้วย เป็นเงินเป็นคำหมด บ่ต้องหาหยังยาก บ่ต้องไปซื้อในตลาด
มะพร้าวก็ไปเอาอยู่ไสก็มากิน มันมาใหม่
อืม แล้วน่าสิปลูกต้นมะพร้าวลงนำเนาะ แล้วขายเป็ดขายไก่ ขายไก่งวงได้สี่หมื่นพู้น
อืม บ้านเฮาผัดตื่นเฮ็ดเวียกแต่เช้าเนาะ
อืม
เฮ็ดกับข้าวไว้ท่าพวกที่ว่ามาเฮ็ดเวียกช่วยนะ
อืม
อันนี้เขาเจ้า
บ่เป็นบางเรือนกู
หึ
เป็นบางเรือน
อืม แต่ก็ยังว่าแล้วมื้อนี้มันบ่แม่นมื้อเฮ็ดเวียกเนาะ มื้อเตรียมซื่อๆ
ก็เฮ็ดแต่ให้ไทเฮากินหั้นเนาะ อันนี้ก็มีลักหัวนี่แม่นบ่นี่
เออ
นี่
เอ
สงสัยเป็นเขตแดน
อย่านแม่นของเขาของเขา
เป็นเขตเป็นแดน
น่าจะยาวมาแค่นี้เนาะ
เออ นั่นเด้อันนั้นก็ลักหัวเนาะ
อืม
แม่นอยู่อันนี้ค่ะ
อันนี้เขาเจ้าแหวกรอบนี้เด้จ้ะ
เออ
บ่แม่นว่าขายไปซื่อๆ
ร่มรื่นดี ไทยเขาเจ้าเฮ็ดเวียกไทยเฮาลง เข้าแต่วง
ตอนนั้นอีพ่อถูก
อืม
ไปชวนไปที่เขาเจ้า
บ่อยู่ได้เซาเนาะ
อืม
แต่หากอาหารการกินเขาเจ้าบ่ได้ซื้อเด้ เนาะเขาเจ้ามีป่ามีปูในสระเนาะ
เออ อีกอย่างเขาเจ้าบ่เน้นกับเด้อ
อืม
บ่เน้นกับ อย่างเดียวเขาเจ้ากินได้แบบนี้เลย
แต่เฮาเพิ่นกินบ่ได้บาดนี้
โอ้ เงินเฮาน่ะสุ
สาวบ่ยากดอกสาวกินหยังก็ได้สาว สวยจังเลย โอ้ยสดชื่นเลยเนาะ อันนี้แม่นของลาวเลยนี่เนาะ
อืมอันนี้เฮาว่าแม่น แต่ว่าลงไปพู้นนะเฮาบ่มั่นใจ แต่เราเคยพาไปแต่เราก็ซี้มึงอะนะ
มันสิแม่นอยู่ดอก เพราะว่ามันบ่ได้มีเขตเด้ซะ แต่มันไปทางพุ่นแล้วมันสิแหลมๆไปหั้นนะ
อืม